รักทางไกล รักออนไลน์ หัวใจคนรอ มาดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขา คนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ตอนนี้ ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง รูปแบบของความรักเป็นไปในรูปแบบไหน และเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณค่ะ แล้วเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน The Temperance ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ Nine of Swords เก้าดาบ ความคิด ความวิตกกังวล ความระแวง ความไม่เข้าใจ ความเครียด Ace of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู การเริ่มต้นความสัมพันธ์ การปรับความเข้าใจ Page of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน Devil Five of Swords ห้าดาบ ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุลกุม Seven of Swords เจ็ดดาบ การปิดบัง การโกหก การหลอกลวง การทำอะไรลับหลัง The Lovers ไพ่ของคนรักคู่รัก และสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ ไพ่ปิดท้ายสำหรับเป็นไพ่ Two of Wands ซึ่งบ่งบอกหมายถึงการเป็นคู่รักและการเป็นคู่ชีวิตนั่นเอง ถือว่าคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ตอนนี้สามารถพัฒนาไปเป็นคู่รักคู่ชีวิตของคุณได้เลย The Lovers คุณทั้งคู่เป็นคนที่ด้ายแดงผูกต่อกันไว้ ห่างไกลกันแค่ไหนก็สามารถที่จะพบเจอกันได้ ห่างกันครึ่งฟ้า ห่างกันคนละฟ้า คุณก็สามารถที่จะได้พบเจอกันทั้งทั้งที่มันไม่ควรเป็นไปได้เลย ต่างชาติต่างภาษาก็สามารถที่จะคุยกันรู้เรื่อง และสามารถที่จะรักกันได้โดยที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน นี่คือคนรักของคุณดวงชะตาของคุณทั้งคู่นั้นเป็นคนรักกัน เป็นคู่รักกัน แต่ในบางท่านความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีอารมณ์รุนแรงไปนิดหนึ่ง ความหึงหวง ความไม่เข้าใจ ความพยายามอยากจะเอาชนะ หรือความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมาของคุณ หรือแม้แต่กระทั่งความลุ่มหลง คุณรู้สึกประทับใจในความรักและความสัมพันธ์นี้มากๆ และคุณไม่ต้องการที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไป จนหลายๆ ครั้งทำให้คุณลืม คุณแสดงความเป็นตัวเองจนเกินไป จนคุณลืมที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ และสำหรับไพ่สองใบนี้ เป็นไพ่ที่มีความหมายมาจากคำความหมายเดียวกัน ความรักที่สดใส ความรักที่เป็นพลังงานบวก เติมเต็มซึ่งกันและกัน เป็นรอยยิ้มของกันและกัน คือไพ่ The Lover แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีความมากไป ไม่พอดี หรือมีความไม่จริงใจในความสัมพันธ์ มันจะกลายเป็นไพ่ Devil และไพ่สองใบนี้บ่งบอกถึงการที่คนสองคนนั้นถูกพันธนาการไว้ด้วยกันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เมื่อไพ่คู่นี้ขึ้นมา บ่งบอกว่าคุณทั้งคู่รักกันนะ แต่กำลังขาดสติ กำลังขาดความไม่เข้าใจ หรือใช้อารมณ์จนเกินไปในความรักของคุณ ขอให้คุณทั้งคู่ตั้งสติให้ดีๆ อย่าใช้อารมณ์จนเกินไป ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ มีการ plan และวางแผนที่ในอนาคตที่จะพบเจอกันหนึ่งไม้เท้าคือ plan วางแผนหรือการปรับความเข้าใจกัน หรือความตั้งใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มหาดเล็กถือถ้วย การจะนำมาซึ่งความสุข เหมือนจะมีบางอย่างที่วางแผนกันไว้หรือ plan ไว้ น่าจะพบเจอกันในช่วงปีใหม่นี้ ก็สำหรับคู่รักคู่ไหนที่จะพบเจอกันในช่วงปีใหม่ ก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีมากๆ เมื่อรวมกับไพ่สามใบนี้ก็เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือพบเจอกันที่กันจริงๆสักทีกับคนรักหรือคนที่ใช่ของคุณ ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับผู้ที่มี plan ในการที่พบเจอกันในช่วงปีใหม่นี้ ก็จะเป็นชาวราศีธาตุไฟและชาวราศีธาตุน้ำมีโอกาสสูงมากนะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ และสำหรับคู่รักที่กำลังมีประเด็นนะคะสำหรับรักทักทางไกลรักออนไลน์แล้วนะคะ ที่กำลังมีประเด็นอยู่นะ ก็จะมีนะคะ มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีบางคนนะคะ คิดมากวิตกกังวลจนเกินไป กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ไม่ดี กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีปัญหา คิดหึงหวง คิดจนนอนไม่หลับ คิดไปเรื่อย คิดไม่ยอมวางลงนะ รวมไปถึง บาดแผลเดิมในใจของคุณด้วย ทำให้คุณค่อนข้างที่จะกลัว และก็วิตกกังวลมากๆนะคะ มีต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต้องมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง บางความเจ็บปวดนั้นได้เคยเกิดขึ้นจริง แต่มันได้จบไปแล้วนะคะ แต่มันได้จบไปแล้ว และสำหรับใครบางคนนะคะ ที่ยึดมั่นถือมั่นในส่วนความเป็นตัวตนของตัวเองนะคะ ไพ่ห้าดาบ ที่บ่งบอกถึงการที่เราไม่ยอมลดลาวาศอกให้กับคนรักของเรา อย่าลืมนะคะว่าเขาคือคนรักของเรา คนที่เราคาดหวังและวาดหวังไว้ว่าจะมีอนาคตร่วมกัน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นยอมลดลาวาศอกลงบ้าง เพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นอยู่ต่อไป ความรักเป็นหนึ่งเรื่อง และความสัมพันธ์เป็นอีกหนึ่งเรื่อง คุณรักแค่ไหนนั้นอยู่ในใจของคุณ แต่คุณจะอยู่ด้วยกันแล้วเป็นสุขหรือคบกันแล้วมีความสุขหรือเปล่าอยู่ที่ความสัมพันธ์นะคะ ขอให้คุณนะคะ ตั้งใจในความสัมพันธ์ให้ดี การเป็นตัวเองจนเกินไปไม่ได้ช่วยให้ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น และการเป็นตัวเองเกินไปบางครั้งอาจจะสร้างปัญหาให้กับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงดูนะคะ ลองปรับปรุงและลองแก้ไขดู ลองฟังกันให้มากกว่านี้ ลองฟังคำพูดของกันและกันให้มากกว่านี้ และสำหรับใครที่เคยทำผิดไว้ต่อกันนะคะ เจ็ดดาบการกระทำผิดลับหลังที่ถูกเปิดเผย ความลับบางอย่างที่ถูกเปิดเผยขึ้นมา หรือคุณไปรู้ความจริงบางอย่างที่เกิดขึ้น ควรจะมีการปรับความเข้าใจกันหันมาพูดคุยกันด้วยนะคะสำหรับคู่รักที่มีประเด็นนะคะ เป็นรักออนไลน์รักทางไกล แล้วก็ขอให้คุณหันไปขอโทษเขา และ มั่นใจบอกกับเขาว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นอีก ทุกๆอย่างมีความผิดพลาดได้ คุณอาจจะเคยโกหกเขา แต่ณวันนี้ถ้าคุณกล้าที่จะพูดความจริงแล้วก็ไม่เหลืออะไรที่คุณต้องโกหกอีก เพราะฉะนั้นใครนะคะที่เคยมีปัญหากัน พูดโกหกกัน หรือพูดไม่จริงต่อกัน หรือมีความลับใดที่ซ่อนอยู่ เมื่อคุณเปิดเผยกันแล้วพิจารณาให้ดีค่ะ ว่าเขายังเป็นคนสำคัญอยู่ไหม และยังอยากจะมีกันและกันต่อไปในชีวิตหรือเปล่า ถ้ายังอยากจะมีกันต่อไป ขอโทษกันและเริ่มต้นใหม่ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ